ลองเอาตัวแบบธรรมดาไปดูซิ แหมตัวเทพ3รอบไม่ผ่าน ดูซิว่าตัว ธรรมดาจะผ่านไหม เมื่อกี้ตัวเทพไม่ผ่านเลย3รอบ อ้าวโหลดนานอีก โหลดนานเกินไปปะเนี่ย ค้างไม่ใช่ อัดป้อมเลยไม่ได้เพราะป้อมมันแข็ง ต้องค่อยๆตีไปก่อน แต่ลิฟต์มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะตัวเอง อีมังซือแกอึดจริงๆเลยอีมังซือ ออกเยอะโคตร ขนาดน้องยังจะเอาไม่อยู่เลยอ่ะ นี่รอบที่4แล้วนะคะ ที่ลองตีมา เมื่อกี้เอา เฟยหงลงกับ เยลโล่ไม่โอเลยออกช้า ไม่ผ่านด้วย นี่เปลี่ยนเอาเวอร์สตาร์กับพิงกี้ลง เพราะว่ามันแร่น้อยออกได้รัวกว่า ช่วยเพิ่มพลังให้มงได้ ถ้าไม่งั้นมงยืนได้ไม่นานนี่ขนาดมงม้านะคะมงม้านะคะยังไม่ผ่าน ลอง3รอบที่แล้วไม่ผ่าน ในรอบที่4รอบที่4จะผ่านไหมฐานอึดโคตรขอบอกฐานอึดมากๆคนที่ผ่านได้นี่ก็อาจจะใช้ วิธีการ ไม่ขอพูดดีกว่าก็ รู้ๆนะนี่ขนาดทีมเทพยังไม่ผ่าน และไอ้ทีมที่ปกติธรรมดาบ้านๆเลยอะผ่านได้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วอะ พูดถึงเอาตัวเทพลงหมดก็ไม่ใช่ว่าจะผ่านได้นี่เอาตัวธรรมดาบ้านๆลง ผ่านกว่า เพราะเวอร์สตาร์ช่วยเสริมพลังให้มง เมื่อกี้ไม่มีเวอร์สตาร์มงตายแน่แน่ พอมีเวอร์สตาร์แล้วกับพิงกี้ช่วยกันอะโอ้โห แรงกว่าเยอะเลย ผ่านแล้วค่ะ โอเค